เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีนายกรัฐมนตรีนอนน้อยต้นเหตุป่วยคาดเตรียมความพร้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจเคลียร์ใจรอยร้าวในพรรคร่วม สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีร้านนวดเฮได้คลายล็อกขณะบางแห่งชี้นวดฝ่าเท้ารายได้ไม่พอต้องเปิดบริการทุกอย่าง สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีธนกรยันนายกรัฐมนตรีเน้นชี้แจงสภาด้วยข้อเท็จจริงใช้นโยบายการคลังแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า สูงเป็นอันดับสองของโลกขณะที่คนไทย สี่สิบสองจุดสาม ล้านคนได้ประโยชน์จากมาตรการของรัฐ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีแรมโบ้เตรียมยื่นชวนตรวจสอบสสฝ่ายค้านชนน่านณัชชาอภิปรายเข้าข่ายใส่ร้ายป้ายสีใช้หลักฐานประกอบอันเป็นเท็จล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีสำนักงานตำรวจแห่งชาติผุดโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ สร้างความปลอดภัยทุกชุมชน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup